สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี คุ้มๆ ผมแนะนำร้าน Mello Topup เพียงใช้ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเราก็สามารถเติมได้แล้ว ทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปหรือแอดไลน์ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยต้อง Mello Topup นี่ผมสุ่มเหรียญไปแล้ว สี่รอบได้แต่เหรียญหมดเลย เปิดเลยแล้วกันนะทุกคนผมอยากเปิดแล้ว รอบแรก จัดไป เกลือหรือเปล่านะ อู้เหรียญเกลือว่ะทุกคน อะไรยังมีให้ใช้อีก โอ้โห หมุนนานเกิน เราจะหมุนนานนี้ไม่ได้นะ ได้ชุดแดงอีกแล้ว ได้ตัวเข่าแดงนะทุกคน อุ้ยได้มีดว่ะ มาว่ะ มีดมา
จะเล่นเลยเลยเนี่ย
เออกูกำลัง stream เปิดชุดใหม่อยู่ ได้ไร ได้เหรียญ สวยอยู่ ชุด ชุดมาเถอะ อยากได้ชุดแล้ว ชุด ชุด เอ้า ไม่มาว่ะทุกคน เหรียญแน่เลย โอ้ ได้ล่ม รอบแรกถือว่าดี รอบแรกถือว่าดี ได้เหรียญปะเนี่ย โอ้ ได้เหรียญแล้ว อีกสองครั้งทุกคน เหรียญอัปเกรด ครั้งสุดท้าย ผมจะไม่ข้ามมาทุกคนกดไปเรื่อยๆ อันนี้สุ่มครั้งแรกนะครับทุกคน สวย แชร์เลย โพสไปที จะมาดูกันนะครับว่าสุ่มกี่ครั้งถึงจะได้ออกนะ ไปครั้งครั้งที่สอง อยากได้ชุดอัปเกรดอะ เหรียญ อ่ะ อันนี้การันตีนะฮะ นี้จะได้ตัวไหม ได้ โอ้ ไม่ได้ โอ้โห ได้เหรียญ เหรียญปะเนี่ย เอ้ยเอ้ย ได้เหรียญอัปเกรดโอเคอยู่ อันเดิมอีกแล้ว ได้ที่ห้อยมา อ้าว ทำไมเสียงหาย เสียงติ๊ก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 หาย โอ้ ขอชุดแค่นั้นแหละทุกคน อยากได้แค่ชุดอะถ้าได้ชุดนี้ผมไม่สุ่มต่อแล้วนะ แต่ถ้าหมดนี้ก็หมดก๊อกแล้ว ดอง ยู ซี ไว้ เออไม่ออกได้ท่ามา กี่ครั้งนะ สาม หก เจ็ด อีกสามครั้งทุกคน ได้เหรียญเฮยู อันสุดท้ายได้ไร ขอหน่อยขอหน่อย ใช่ไหมโอ้ไม่มาคน โอ้โหมันละเอียดได้โอ้เข้าจุดนี้ นี่สุ่มรอบที่สี่นะครับทุกคนรอบสี่ใช่รอบสี่ ผมลืมแล้ว เสียอะไรเสียอะไรอะไรอะไรการมีการ อย่างเนี้ยได้กรอบได้กรอบ เอาไหม เสียแล้ว จุดมาจุดมาจุดมาเดี๋ยวเราสุ่มอีกโอ้ไม่มาเดี๋ยวเนี่ยโอ้เดี๋ยวได้ช่วยคนได้ช่วยได้ เสียอะไร เสียเดี๋ยวโอเคอยู่ผมไม่ค่อยออกเลยใช่ไหมไม่มาจุดจุดไม่ออกเหลี่ยมจุดโอ้เหลี่ยม สุดท้ายจุด จุดไม่ออกเดี๋ยวไม่โอ้ไม่ ไม่กรอบมารอบที่ห้าทุกคน ลุยลุยยาวๆ ชุดไม่ออกอ่ะขอยากนะชุดนะยิ่งไปยิ่งไป ยิ่งไปห้าไม่ออก มีคนเข้ามาดูเยอะแล้วแชร์นะครับ อืมไปเลย ไปเลยนะ โหอย่าหาติด เอาอย่าเกลียดนะ นี่ผมได้ของสำเร็จโอ้โหเนี่ยของที่แล้วจุดมาแล้วเห็นกันเนี่ยจุดไม่ออกขอให้ท่าซ้ำ เห็นนี่เอาลงมาเลย อย่าเกลียดสวยไม่ได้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 เกลียดไม่ได้ช่วยเกลียดนั่นแหละ ลงจากเกลียดโอ้ยซ้ำทางซ้าย ขอแดงนะให้มันคงที่สูงมาหน่อยนี่อย่าเกลียด เกลียดซ้ำสองอันโอ้โห หกห้าอีกห้าครั้ง ไม่ออก ท้อแล้วทุกคนผมมาไม่ได้แล้วแหละดูทรง ร้อยเก้าสิบรอบไม่ออกชีวิต ออกแค่เวลหนึ่งอ่ะ ออกเธอขอร้องเจมขอชุดชุดอืม อยากได้ชุดมากเลยแต่ไม่ได้แล้วสุ่มไป สิบกว่ารอบทุกคนจะหมดละ ชุดไม่ออกโอ้ได้บอร์ดซ้ำตั้งห้า ออกยากเลยนะบอร์ดอะยังได้ซ้ำอีก ได้ชุดแดง <laughs> ไม่อยากได้เลย ขอแค่ชุดอัปเกรดอะเพื่อน อัปเกรดไม่ออกอัปเกรด <laughs> นี่ก็ได้ชุดแดงมาวะ ยังสุ่มไม่หมดหรอก โอ้ยออฟไลน์เอา ตัวรู้โคโลก เอ้าบอทอ๋อได้เจ็ดสิบห้าเหรียญ หกร้อยเหรียญ
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.